ครับผม ก็มีน้องๆทักเข้ามาบอกว่าต่อไฟหรี่ยังไงนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาสอนต่อไฟหรี่นะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วหรือว่ารู้จักแล้วก็กดข้ามไปเลยได้นะครับผม อ่า สำหรับต่อไฟหรี่ก็เฉพาะ ไฟเลี้ยวกับไฟหรี่มาด้วยกันนะครับเป็นไฟแต่งนะครับที่สอนต่อนะครับ นี่ จะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟดีเลย์นะครับผม เป็นไฟแต่งนะครับค่อนข้างจะเป็นสนิมแล้วน้ำเข้าของผม นี่ ก็จะมาสอนต่อว่าต่อยังไงนะครับผม อ่า โอเคครับไปดูกันเลย โอเคครับวันนี้ก็จะมาสอนต่อไฟหรี่และไฟดีเลย์ยังไงนะครับผมก็ จะมาบอกวิธีนะครับไอ้ถ้าคนเป็นแล้วก็กดข้ามไปเลยนะครับถ้าคนยังไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ อันดับแรกนะ อันดับแรกก็ต้องต่อ นี่ครับผมไฟเลี้ยว ตรงที่จุดเดิม นี่นะไอไฟหรี่นี่จะมีเกินมาหนึ่งสายหนึ่งเส้นนะครับผม อันนี้เราต่อสายเดิม ต่อเข้าจุดเดิมนะครับผมไฟเลี้ยว คู่ของไฟเลี้ยวนะครับประกบเข้า ทั้งสองข้างเลยนะครับต่อเข้าเหมือนเดิมเลยแล้วจะมีอีกสายหนึ่ง สายที่เป็นไฟหรี่จะมีสายหนึ่งนะครับผม โอเคไหมเข้าใจไหมครับผม จะมีอยู่สายหนึ่งเส้นสีอะไรแล้วแต่เขาจะทำมานะครับไฟเลี้ยวแต่ง ของผมก็จะเป็นสีเขียว นะครับที่เกินมาสายหนึ่งที่ว่าเป็นไฟหรี่นะ อ่าสำหรับที่ว่าไฟเลี้ยวกับไฟหรี่มาด้วยกันนะครับ ถ้าส่วนอื่นๆนี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต่อกันแบบกันไหมแบบเดียวกันไหม อ่า นี่นะเข้าใจนะ สองเส้นต่อ เข้าเหมือนเดิมไฟเลี้ยวดำบวกบวกลบ อ่าบวกลบเข้าเหมือนเดิม ไฟเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวา อ่าแล้วอีกเส้นหนึ่งนี่ ที่มัน เป็นไฟหรี่นะ เราก็จะเอามาจ้ำกับ ขาของไฟดีเลย์แต่งนะครับเอาใส่ของ ขั้ว B นะครับผมจะเขียนว่า B นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ อาจจะเก่าๆแล้วของผม จะเป็นอยู่ขั้ว B นะครับเรา เอามา เราก็จะมาเสียบเข้ากับขั้ว B นะครับผมแล้วก็เสียบตัวนี้ลง อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบนะครับ ทำมือเดียวครับไม่ค่อยสะดวก โอเคเนาะเดี๋ยว ขออนุญาตใส่สายก่อนนะครับ นี่นะครับส่วนที่เป็น สายทั้งสองข้างนะครับเราเอามาใส่ขา B ขาที่เป็น ขั้ว B นะครับของดีเลย์ทั้งสองเส้นเลยเอามาประกบโยงใส่กัน นี่ แล้วก็กดลงให้แน่นเลยนะครับผมเสียบเข้าไป กดลงให้แน่นเลยนี่นี่ก็ใช้ได้ โอเคครับมาทดลองดูนะครับว่า ไฟเลี้ยวเปิดกุญแจครับ ไฟก็จะออกแบบนี้ นะทั้งสองข้างเลยนะครับผม ข้างนี้จะอัดเก่าหน่อยมันขาดแล้วมันเป็นไฟเลี้ยวแต่งขาดแล้ว เปิดไฟเลี้ยว นะครับ อ่าด้านนี้จะขาดแล้วมาดูด้านนี้ นี่ครับ ง่ายๆครับผมก็ลองไปทำดูนะ เฉพาะไฟเลี้ยวแต่งที่มีรีเลย์ติดมากับไฟเลี้ยวนะครับผมจะมี ถ้าอีกสายหนึ่งเราควรเอามาใส่ตรงนี้นะครับผม เอามาใส่ตรงขา B ของ ไฟดีเลย์นะครับผม ขาเดียวนะครับอีกขาหนึ่งมันไม่ออก ขาที่เป็นรูปตัว B มันจะเขียนว่า B กับ L นะมาใส่ตัว B นะครับผม โอเคนะครับผมคงเข้าใจกันนะครับถ้ายังไงไม่เข้าใจก็ ทักมาถามดูอีกทีก็ได้นะครับผม สำหรับ เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วครับผมจะประกอบกับคืนแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณครับ